มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาปฐมวรรคอันตกายปัญหาที่สี่ อันตกายอมาตย์ถามว่า ชื่อนาคเสนนั้นไม่ได้จัดเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือ อันตกายอมาตย์นั้น จึงถามปัญหาพระนาคเสนองค์เอกอรหันต์ว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้ากล่าววานี้ว่า ชื่อของพระผู้เป็นเจ้าชื่อนาคเสนแต่ว่าชื่อนาคเสนนี้ไม่ได้จัดเป็นสัตว์เป็นบุคคล นี่แหละข้าพเจ้าสงสัย พระนาคเสนจึงถามอันตกายะไปว่า ท่านเข้าใจว่าอะไรชื่อนาคเสน อันตกายะจึงกล่าววาจาว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าเข้าใจว่าลมหายใจเข้าออกในกายนี้ยังมีอยู่ตราบใด ก็ชื่อว่ามีชีวิตอยู่เหมือนอย่างพระผู้เป็นเจ้าฉะนี้มีชีวิตอยู่ได้ชื่อว่านาคเสน ขณะนั้นพระนาคเสนจึงถามว่า ดูกระอมาตย์ อาตมาจะถามท่าน ถ้าแม้ว่าลมระบายหายใจออกจากกาย มิได้กลับเข้าภายในกาย คนคนนั้นจะตายหรือว่าหาไม่ได้ อันตกายะอมาตย์จึงว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ลมไม่เข้าไปภายในกายลมออกไปภายนอกกายไม่กลับเข้าไปภายในกายแล้วผู้นั้นก็ตาย พระนาคเสนองค์อรหันต์ท่านจึงว่า ถ้าฉะนั้นดูกระอันตกายะ คนที่เป่าแตรเป่าสังทั้งหลาย ลมออกนอกกาย จะไม่ตายสิ้นหรือ อันตกายะอมาตย์ว่าไม่ตาย พระนาคเสนองค์อรหันต์จึงว่าดูกระอันตกายะ เหมือนช่างทองทั้งหลายเป่ากล้องประสานทองก็ดี คนพวกนี้ ลมออกนอกกายไม่กลับเข้าในกายนี้จะตายหรือประการใด อันหนึ่งเล่าคนที่เป่าปีกระนี้จะไม่ตายหรือ อันตกายะจึงว่าไม่ตาย พระนาคเสนจึงว่าดูกระอันตกายะ ท่านสิว่าลมออกนอกกายไม่เข้าไปภายในกายแล้วก็ตาย ก็ทำไมคนทั้งหลายที่เป่าแตรและเป่าสัง คนทั้งหลายที่เป่ากล้องประสานทองและคนที่เป่าปี่ คนทั้งหลายนี้ลมออกนอกกายจึงไม่ตายเล่าเพราะเหตุอย่างไร อันตกายะก็จนใจไม่รู้ที่จะแก้ไข จึงว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าแก้ไขออกให้แจ้งเถิด ข้าพเจ้ารู้อะไร จะไปตอบโต้ถ้อยคำกับพระผู้เป็นเจ้าเล่า ครั้งนั้นพระนาคเสนจึงว่า ดูกระอันตกายะ ท่านว่าลมนี้คือลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกนี้เป็นกายสังขาร อันตกายะจึงถามพระนาคเสนว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า กายสังขารตั้งอยู่ที่ไหนพระนาคเสนจึงบอกให้ว่า กายสังขารนี้มีในขันธ์ ตั้งอยู่ในขันธ์ ว่าแล้วเท่านั้น พระนาคเสนก็สำแดงธรรมเทศนาแก้ไขให้อันตกายะอมาตย์ฟัง อันตกายะตั้งใจสวนาการไป ก็มีจิตเลื่อมใสโสมนัสศรัทธา เคารพพระศรีรัตนตรัยเป็นอุบาสกในพระศาสนา ตกว่าพระนาคเสนว่า ลมอัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจเข้าออกนี้เป็นกายสังขาร ถ้าแหละท่านทายกไม่เข้าใจว่ากายสังขารนี้คือลมบำรุงกาย ในยะหนึ่งว่า ลมหายใจเข้าออกนี้เป็นรูป เนื่องมาแต่มหาภูตรูปคือวาโยธาตุ ลมหายใจเข้าออกนี้เรียกว่ากาย จะถือว่าเป็นชีวิตนั้นไม่ควร และกายสังขารคือลมหายใจเข้าออกนี้ก็ตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งห้า มีรูปขันธ์เป็นต้น อธิบายทั้งนี้ จะให้เข้าใจว่า กายสังขารนี้เป็นชื่อแห่งลมหายใจเข้าออก โลกย่อมพูดกันว่าเราท่านทุกวันนี้ มีลมหายใจเข้าออกอยู่ ก็ว่าคนและคำอันนี้ว่าแต่พอจะให้เห็นพระทุกขังพระอนิจจังพระอนัตตา แต่ว่าลมหายใจเข้าออกนี้ จะถือว่ามีพร้อมกันอยู่แล้วเรียกว่าเป็นชีวิตนั้นไม่ได้ เป็นแต่บำรุงกายบำรุงชีวิต และลมหายใจจะเป็นชีวิตหาไม่ได้ อันตกายปัญหาเป็นคำรบสี่จบเท่านี้